หวัดดีพี่น้องเออ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ปลาร้า ส้มตำปลาร้าเธอ นี่เล็ดนั่น ไอ้นั่นเอาเปลือกมังคุดว่า เอาเปลือกมะละกอออกนะเธอ เอาทีเดียวเบ็ดมันไม่นั่น เอาจนเนื้อเม็ดแล้วเธอ <laughs> นี่กำลังจะตำเลยเธอ เซอร์ไพรส์ อยากมานานหลายวันเลยเธอ อยากกินตำปลาร้า คิดถึงน้องราอยู่ นี่ก็ขูด ขูด ขูด ขูดเลยเธอแล แต่ขูดออกชิ้นใหญ่ๆ ก็ไม่ไรนะ พอชอบกะชอบกะ มันแหละ มะละกอลูกนี้ทำนะคะ เอาเริ่มต้นก็คือใส่อะไรอะ ใส่หัวกระเทียมเธอ ใส่เอา ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ใส่ดีปลีเข้าไปเลยแล้ว 3 เม็ด ขอโทษนะ ลืมเอาก้านออก ลืมซะแล้วอะ เอาก้านออกอันนี้ เด็ดก้านออกก่อนนะคะเธอจ๋า ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เธอใส่ผงนัวนะคะ ผงนัวกับแป้งหวานนะเธอ ใส่เยอะๆ อีกมันนัว อย่าใส่มาก ถ้าบ้านใครชอบนัวมากก็ใส่มากนะคะ ตำ ตำ อันนี้ไม่ค่อยถนัด ตำมือขวานี่ ตำมือขวาไม่ค่อยถนัดค่ะเธอ หัวกระเทียมกระฉูดเม็ด ดีปลีก็ไม่แตกเธอ ทำเพื่อ นี่ก็พยายามตำนะเธอแหละ แต่เนี่ย กระเทียมแล้วก็ใส่ปลาร้าเข้าไปเธอ อยากปลาร้ารอนานแล้ว ระยอนี่ไม่ได้กิน ใส่ทีเดียวสองช้อนไปเลยเธอ ความเค็มจะมาทันทีเลยเธอ บีบมะนาวเข้าไป มะนาวกี่ลูกดีก็แล้วแต่เธอนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่าสำหรับกะดาแล้วชอบมะนาวเยอะๆ นะ ชอบอะไรแต่จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด แล้วเธอเข้าใจยัง แล้วก็อย่าลืมเอาเม็ดออกกันนะคะ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวตำเข้าไปแล้วขม ใส่ว่าปลาร้าขม เพราะว่าเม็ดนี่แหละเธอ แขวกเม็ดออกกันแล้วนะ แล้วก็บีบส้มนาวเข้าไปเธอ ใส่ไปเลยตามจำนวนที่เธอชอบ แล้วก็ใส่เปลือกเข้าไปกันเลยเธอ พอกลิ่นหอมนั่นแขวกเม็ดออกสักนิดนะจ๊ะ แล้วก็ตำ ตำ ตำ แล้วก็กวนคุโลคุโลให้เข้ากัน ให้น้องเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเธอ ตามจริงก็ใส่นั่นน้ำตาลปี๊บ ลืมซื้อเลย ใส่น้ำตาลทรายไม่ผิดอะไรนะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย ตามเราชอบน้ำตาลทรายแดงนะคะ บ้านกะดาก็มีกัน โอ้ ใส่มะละกอที่หั่นเล็กเดียวเลย ที่กลางๆ เล็กเดียวนี่แหละ ล้นครกเธอ ความที่อยากล้นครก ถึงแลคนตำจ้ะ คนตำก็มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องตำนี่ แต่ว่าเรื่องกินอันดับหนึ่งเลยเธอ ชิม ชิมค่ะ นักชิมค่ะ เชฟนักชิมจ้ะเธอ นี่ นั่นก็ให้มันเข้าน้ำปลาร้าอะไรให้ดี น้ำผึ้งทรายอะไรที่เราลงไปเดี๋ยวให้ดี ทำท่าอยากแล้วเธอ นี่ก็ตักใส่จานนะเธอนะ นี่เธอแล ตะหรอยไหม มันเลย ทำเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ นะ อย่าออกหวานเค็ม พอใส่ปลาร้าเยอะเข้าไปแล้วเดี๋ยวไม่ต้องใส่น้ำเกลือน้ำปลาแล้วนะ ตักใส่จานแล้วให้เรียบร้อยนะคะ เฮ้ย มากินข้าวด้วยกันเธอ มากินตำผักหุ่ง ผัก ตำส้มตำด้วยกันค่ะ อร่อยนัดเธอ อย่าลืมติดตามชีวิตมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นได้นะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เป็นบุญอย่างสูงนะคะ เธอจ๋า มาทานส้มตำด้วยกันจ้า ตำปลาร้า ตำปลาร้าจ้า กินกับขนมจีน จุบกะทีหนึ่ง โอ้โห ซวบเข้าไปเลยนะคะ อร่อยอย่างแรงเธอ นี่กำลังจะซวบอยู่นะ เอาสักขีดดิ ให้สมกับอยากมาหลายวัน ซวบเข้าไปเลยคำหนึ่ง คำที่สองก็ซวบเข้าไปเลยเธอ อย่าให้แลตาว่าอยากขนาดไหน แลไม่ได้นะคะ หรอยอย่างแรงเธอรู้ไหมนี่ อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ รอบหน้าจะมีคลิปอะไรมาเสนอกับเธอ อย่าลืมติดตามนะคะ เซอร์ไพรส์ที่ให้เธอแลให้จบคลิปก็เพราะว่าเธอใส่นี่แหละ เพิ่งใส่อะไร กุ้งแห้งทีหลังนะคะ กุ้งแห้งกับอะไรอะ ถั่วคั่วเธอ อย่าลืมติดตามชีวิตมีสิทธิ์เลือกที่จะเป็นได้นะจ๊ะ จะมีคลิปอะไรเสนอให้เธอเห็นต่อไปนะคะ มีเรื่อยๆ นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ บ๊ายบาย